เรือเราก็ ถึงที่จอดแล้วนะคะ เราก็จะจอดเรือไว้นี่นะ เราข้ามมาไกลมากนะทุกคนอีกฝั่งฟากของ อะไรไม่รู้
ฝั่งของพระจันทร์ครับ
เรามาสำรวจป่านะคะ ทุกคนเห็นพวกเราข้าม ลงน้ำมาข้ามป่ามาแบบนี้ก็รู้แล้วใช่ไหมว่าพวกเรามาทำไม ใช่ปะ
อืม
เขามาเห็นอย่างผู้ใหญ่บ้าน
มา
มาสำรวจป่า
ปลาจอบยูตอนครับ
จอบผลไม้เมืองร้อนของสวีเดน
นี่ยังไม่สุกนี่
อ๋อนี่ไงทุกคน มันกำลังออกแล้วแต่ว่ามันยังไม่ค่อยสุกเท่าไหร่นะคะนี่ค่ะ ถ้าทุกคนติดตามพวกเราทุกคนจะรู้ว่า พวกเราเข้าป่ามาทำไมกันนะคะ ดูค่ะ มาสำรวจเบิงว่ามัน หนานี่มันกำลังเริ่มออกค่ะ เราข้ามมาอีกฝั่งหนึ่งของบ้านเรานะคะ บ้านสวน ไกลมาก ปีที่แล้วทุกคนก็ได้เห็นแล้วนะคะ พวกเราพากัน นี่ไง อันนี้สวยมากเลย นี่ค่ะ อันนี้ก็ ยังไม่ค่อยสุกเท่าไหร่นะคะ เราก็มาดูไว้ อาทิตย์หน้าก็น่าจะเก็บได้แล้วนะคะ มีไผหูจักอยู่ตอนบอ ผลไม้ป่าสวีเดน เป็นผลไม้ ขึ้นเองตามธรรมชาตินะคะ ทุกคนนี่ค่ะดู อันนี้เก็บได้แล้วนะคะ ทุกคนเนี่ยจะเก็บออกมาให้ดู เนี่ย นี่ค่ะ เก็บได้แล้ว เดี๋ยวจะให้ผู้ใหญ่บ้านชิมให้ดูนะ เก็บสดๆชิมสดๆเลย เรามาสำรวจป่านะคะ สวัสดีทุกคนนะคะ ทักทาย อุ้ยมีเห็ดด้วย เพราะวันนี้เห็ดอะไร เจอเห็ดด้วยหนึ่งดอก หาเห็ดป่า นี่เราเจออีกแล้วเนี่ยค่ะ นี่ค่ะทุกคน นี่ค่ะมันจะเป็นแบบนี้นะ เกิดเองตามธรรมชาติค่ะ เราเก็บไปขายได้ แล้วก็แพงมากนะคะ ผลไม้ เมืองร้อนของสวีเดน มันยัง
เงินเขาบอกทางคุณนะ
ผู้ใหญ่บ้านนี่
แต่มีสุก
ผู้ใหญ่บ้านมานี่ สวยมาก เดี๋ยวให้ผู้ใหญ่บ้านเด็ดแล้วก็ชิมให้ดูสดๆว่า รสชาติมันเป็นยังไง ซิมให้ท่านผู้ชมเบิ่งแหน่
หืม อืม
อมเปรี้ยวอมหวาน
อืม
เขาเอาไปทำแยมนะคะ ใช่ไหม
อืม
มันยังไม่สุก ป่าที่เราเก็บทุกปีนะคะ บรรยากาศดีค่ะ ป่าเขาบ่เป็นตาย้านคือบ้านเฮาเนาะค่ะเนาะ
หลายแล้วบอ ปีหน้าบอ
นี่เยอะมากเลย ขึ้นเยอะมากเลย นี่ค่ะ มันก็จะขึ้นแบบนี้แหละค่ะทุกคน ตอนเรามาเก็บเราก็จะเก็บแบบนี้ เขาก็เอาไปสกัดทำแยม ตอนนี้มันยังไม่สุกค่ะ มันเยอะอยู่ค่ะ เรามองไปก็จะเห็นสีแดงสีส้ม อยู่แบบนี้นะคะ นี่ค่ะ อันนี้ก็เด็ดได้แล้ว เยอะค่ะพี่น้อง ป่าเขาบ่เป็นตาย้านเด้ค่ะ ป่าไม่น่ากลัวนะคะ ป่าของสวีเดน เพราะว่าปีที่แล้ว เราได้เก็บผลไม้หน้าร้อนของสวีเดนมา2 ปีแล้วนะคะ ก็จะสัมผัสได้ว่า มันไม่น่ากลัว นี่เองค่ะ ป่าเขาไม่น่ากลัว นี่นะคะ ยูตรอน ยูตรอนเป็นผลไม้ของสวีเดนนะคะ เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ เนาะพี่น้อง ใครมาเก็บก็เก็บได้ค่ะ ก็เยอะอยู่แต่ว่ามันยังไม่สุกค่ะ เราเก็บยังไม่ได้นะคะ แต่มันก็จะมีลูกที่สุก นี่ค่ะ โอเค เดี๋ยวถ้าเรามาเก็บอาทิตย์หน้า ถ้ามันสุกแล้ว เดี๋ยวเราจะพามาชมบรรยากาศนะคะ วันนี้ก็ชมป่าสวยๆไปก่อน 6 โมงเย็นเนาะ